กับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้เราก็ อยู่ในเว็บไซต์ Play OK นะครับ สีขาวนะครับขึ้นหมากแปลกๆนะครับอ๋อ จะใช้ความไวของการขึ้นขุนนะครับ นะครับ โอเคครับเปิดไปครับ ขึ้นเม็ดไปครับตามปกตินะครับ มาครับ
เอ๊ะควรกินตัดก่อนนะครับ
เบี้ยครับ
ดูเชิงว่าเอาอะไรกิน จะเอาเม็ดกินแล้วก็ โต๊ะ
มาไปครับ
ระเบิดกลางเข้าไป คุณต้องเก็บหลังโคนแล้วก็เอาเรือมาตี
เบี้ยครับ นะครับก็ ไปตามรูปสูตรนะฮะรูปรูปสูตรนะครับของม้าโยงขวานะครับ แต่ของสีดำเป็น ขุนวังนอกนะครับ อืม โคนเทียมเม็ดนะครับ
ตัวแล้วก็เป็นเบี้ยผู้การสู้กับเม็ด
อ่ะรอดูก่อนครับ ขึ้นโคนไปครับ
ที่พอเราตึงนี่เสร็จปุ๊บเนี่ยวิธีการเจาะต้องเจาะปีกนี้นะครับ
เนี่ยโอ้จะขึ้นตรงนี้มาไม่ได้นะครับเขามารอแล้วครับเห็นไหมครับ
เบี้ยจะเป็นอยู่ก่อนแล้วเดี๋ยวเรือมา
จังหวะนี้เราก็ ไปครับ ปีกอินทรีไปครับ
ยังไม่น่ามีอะไรนะครับ ตึงๆกันอยู่
ก็เป็นเกมสิบห้านาทีนะครับ เปิดริมมาครับจังหวะนี้ก็ อืม
ยังไงเนี่ย
ครับเสริมโคนไหมครับ
ลองแทงม้าดูนะครับว่าเล่นได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
กินนะครับ ไปครับ
ช่วงนี้ผม ฟอร์มตกไปเยอะนะครับ ก็คิดช้าลงไปเยอะ
เอาเรือมาต่อนะครับ เอาเรือมาต่อก็ขึ้น ขึ้นขุนครับ
ลุยเลยนะครับ เอาขวดสไลด์เข้าไปเลยครับ ก็เป็นเบี้ยตัวที่สู้กับสู้กับเม็ดนะครับ แต่ผมว่าตำแหน่งมันยังดูดีนะ ค่อยๆจีบ เบี้ยเลย
เอาเรือมากดนะครับ เอาเรือมากดตำแหน่งนี้ก็ เอาเบี้ยสูงนะครับ ไปครับ ครับ ค้ำโคนนะครับสีขาวนะครับไม่ให้ใช้งานนะครับ อ่ะจังหวะนี้ก็ทิ่มสูงไปครับ นะครับ สร้างบ้านให้สีขาวครับให้อยู่สบายไปเลยครับ นะครับ สร้างบ้านให้อยู่แบบสบายนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ ขึ้นโคนครับ ขึ้นโคนไปนะครับยังอยู่ตากดอยู่นะครับสีดำอยู่ตากดอยู่ หมุนม้านะครับจะเอาโคนขึ้นมาแทนนะครับ จังหวะนี้ก็ เปิดครับเรียกคู่ริมไปนะครับ คิดนานไม่ได้ครับเกมสิบห้านาทีเวลาจะหมดครับ เอาโคนขึ้นมานะครับ เอาโคนขึ้นมานี่เรา ตัดริมได้ไหมครับนะครับ คือ คุมพื้นที่นะครับ ทิ่มมาแล้วนะครับ ทิ่มมาตำแหน่งนี้ก็ กินนะครับ กินแล้วก็เม็ดปักขึ้นไปนะครับ ครับเม็ดปักขึ้นไปครับ จะเห็นได้ว่าเม็ดสีขาวนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ นะครับ ผู้เล่นก็พันสามกว่าๆนะครับ เอาโคนกลับไม่ได้นี่ครับ แย่แล้วครับสีขาวนะครับ โคนกลับไม่ได้นะครับอ่ายอมเสียนะครับ ยอมเสียจังหวะนี้ก็ กินนะครับ กินขึ้นไปก็ปักโคนเข้าไปอีกครับ นะครับ สีขาวเปิดหมากไม่ดีนะครับให้เสียตำแหน่งเบี้ยสูงถึงสองตัว นะครับ ไปครับโคนปักขึ้นไปครับ ม้าเมื่อก็ขึ้นมาไม่ได้นะครับ ไปริมนะครับไปริมมาจับ จับเบี้ยตัวนี้ไว้นะครับ ก็ น่าจะเอาม้ามาอีกตัวนะครับเราม้าไปครับไป ไปยืนก่อนนะครับ ไปยืนกันนะครับ กินนะครับ โอเคครับ ไปครับ <coughs> ถ้าแลกเรือก็คงแลกกันนะครับ เพราะว่า ตัวหมากของ ของสีขาวขึ้นไม่ได้นะครับ หนึ่งเม็ดขาวไม่ได้ใช้งานแล้วครับ แล้วก็มา มาตัวริมกระดานก็ยังวิ่งได้นะครับ ตำแหน่งกอไก่นะครับกอไก่สี่ครับไปได้ ยึกยึกยักยักนะครับ จะเปิดนะครับอ่าจะเปิดแล้วนะครับ จะเปิดเม็ดนะครับ เปิดเม็ด จะเปิดเม็ดนะครับ น่าจะเอาเรือนะครับ มากันไว้ก่อนครับ ก็เปิดใส่เบี้ย ที่มาใส่โคนโอเคครับ เอาเรือนะครับกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า เรือเรือของทิ้งคลองนะครับ ทิ้งคลอง ถึงเรือขาวจะไปที่คลองยอหญิงนะครับ ก็ ไม่สามารถไปต่อได้ครับ มีโคนนะครับ ยืนกักอยู่ครับ ไม่ได้โต๊ดนะครับ กักนะครับ อ่า จังหวะนี้ก็รอให้มาจับโคนก่อนนะครับ จับโคนเราค่อยเดินขุนนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เราก็ เดินม้าไปครับ นะครับ
สงสัย อี พี ห้าคงจะได้แค่เกมเดียวนะครับ เพราะว่าไม่มีคู่ต่อสู้มาเล่น
ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆครับทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีครับ คู่ต่อสู้นะครับ เลือกที่จะนะครับ เปิดเม็ดนะครับ ไหลโคนดีไหมครับ ไหลโคนขึ้นไปเอาม้าขึ้นไปต่อม้าดีกว่าครับ ม้าขึ้นไปต่อม้า ไปครับ ครับ ม้าไปต่อม้า จะไปแอบกินเบี้ยฟรีครับเบี้ยฟรีที่อยู่หน้าม้านะครับที่อยู่ตำแหน่งงางองูนะครับอ่ะเขากินกับเรานะครับ งั้นเราก็ใช้โคนกินขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับว่าม้าม้าก็มาไม่ได้ครับ เอาเม็ดมากันนะครับ อ่ะมากันตำแหน่งนี้เราน่าจะหมุนม้านะครับหมุนม้าไปจับกินเบี้ยริม นะครับ หมุนม้าไปจับกินเบี้ยริมนะครับ รู้ทันนะครับ รู้ทันก็ เดินม้าไปจับไว้ก่อนครับ ไม่ให้เรือนะไม่ให้เรือของสีขาวนะครับที่ใช้งานนะครับ เห็นไหมครับว่าโดนเบี้ยสูงสามตัวเนี่ยทำให้หมากของสีขาวนะครับ เป็นหมากเตี้ยครับเป็นหมากเตี้ยและการขยับขยายตัวหมากการหมุนตัวหมากเนี่ย จะเป็นไปได้ช้ามากนะครับ อ่ะตำแหน่งนี้นะครับเราเรือออกคลองนะครับ นะครับ เราเรือออกคลองนะครับ ทำให้ขุนว้าวุ่นนะครับ ขุนขาวต้องว้าวุ่นแน่นอนครับ ครับ ขุนขาวว้าวุ่นใช่ไหมเห็นไหมครับ จังหวะนี้ก็ นะครับ หมุนโคนครับหมุนโคนกลับมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะตำแหน่งทุกอย่างเป็นต่อหมดแล้วครับ เล่นง่ายครับ การเปิดเบี้ยนะครับ เด็กๆและเยาวชนนะครับอย่า เปิดให้เป็นรองแบบนี้นะครับ เบี้ยสูง สองสามตัวอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่เดินลำบากมากนะครับ หมุนโคนครับ โคนไปครับ ทีนี้เราใช้เม็ดนะครับอ่าใช้โคนนะครับปักเข้าใส่เม็ดนะครับ ปักเข้าใส่เม็ดนะครับ จากกินเม็ดเนี่ยเรือต้องผูกไหมครับ เอาเรือขึ้นมาหนึ่งตานะครับ เอาเรือขึ้นมาหนึ่งตา ทีนี้ก็เสริมโคนไปอีกตัวได้ไหมครับ เสริมโคนไปอีกตัวนะครับ หมุนโคนนะครับ หมุนโคนมาตำแหน่งนี้ก็ เราก็หมุนม้านะครับ หมุนม้าไปโจมตีเบี้ยจุดอ่อนนะครับ โอเคครับ โจมตีเบี้ยจุดอ่อนนะครับ เอาขุนมาผูกก็โดนรุกอีกครับ อ่า โคนผูกเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราหมุนโคนครับ หมุนโคนเขาจะปักขึ้นมาหรือเปล่า ปักขึ้นมา โอเค เขาจะมีตำแหน่งปักอยู่นะครับ ทีนี้ สีขาวจะเดินอะไร เดินเรือเล่นหนึ่งหนึ่งตานะครับ เดินขุนก็ได้นะครับ เดินขุนครับ เขาก็เดินขุนเหมือนกันนะครับ ตำแหน่งนี้เราให้เม็ดไหมครับ ให้ให้โคนครับ ให้โคนขึ้นไปนะครับ ลงทุนสร้างไหมครับ กินกินกินไล่ปุ๊บ ไล่ปุ๊บไล่ปั๊บ เอาเรือนะครับ มาจับตำแหน่งนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็สีขาวก็ยืนทรงนะครับ ยืนทรงหมากไว้รอนะครับ เดี๋ยวเขาหมุนหมากแป๊บนึงนะครับ ก็ถ้าเราจะบุกเอาชัยชนะ สีดำจะบุกเอาชัยชนะก็ต้องลงทุนนะครับ ทีนี้เราจะโยนตัวไหนดี โยนไปหาเรือ หรือว่าจะไปโยนไปหาเม็ดกับม้านะครับ เขารู้ทันนะครับ อ่ารู้ทันก็ กินครับ กินม้าครับ คู่ต่อสู้หายไปไหนครับ นะครับ คู่ต่อสู้น่าจะไม่ไหวนะครับ ออกไปเฉยๆเลยครับ คู่ต่อสู้ของเราครับพันสามร้อยกว่าบาทพันสามร้อยกว่าๆนะครับ ก็ดูท่าทางก็ไม่น่าจะกลับมาแล้วนะครับ เอามาแล้วนะครับ กลับมาแล้วนะครับ ยอมแพ้ไปแล้วนะครับ